สวัสดีค่ะป้าลองได้เม็ดมะขามหวานมานะคะ คือเด็กๆเขาซื้อมะขามหวานมาให้ป้านะคะ ป้าก็เลยกินมะขามแล้วก็เก็บเม็ดเอาไว้ ป้าเป็นคนชอบเก็บพันธุ์เมล็ดพันธุ์เองอะค่ะ อย่างเราได้ เม็ดทุเรียนมาหรือเม็ดพุทราสามรสมา หรือเม็ดมะขามหวานมาอย่างเงี้ย ป้ากินแล้วป้าก็ จะเก็บเม็ดเอาไว้ นี่ป้าก็เก็บเม็ดลำไยไว้ข้างบนป้ายังไม่ได้ลงมาเพาะ คือถ้าเกิดเราได้เม็ดพันธุ์มาก่อนเนี่ย เราได้อะไรมาเราลงมือปลูกเลย ปลูกวันนี้ ก็ถือว่าเราปลูกเร็ว เพราะว่าเราไม่ต้องไปคิดว่า เอ๊ะ พรุ่งนี้เราจะปลูกอะไรดีนะสำหรับต้นไม้ คนชอบปลูกต้นไม้อะ ต้นอะไรก็ได้ที่ใกล้มือและเร็ว ไม่ต้องวิ่งไปหาซื้อ ถ้าวิ่งไปหาซื้อเรามัวแต่คิด เราช้าแล้ว แต่อย่างเนี้ยเราได้เม็ดมะขามมา มะขามก็ของดี เขาก็เอาของดีมาให้แล้วก็หวานดีด้วย เพราะฉะนั้นเราเก็บของดีๆที่เขาเอามาให้ดีต่อใจด้วย แล้วเราก็ได้เพาะเมล็ด เราก็จะเป็นสตอรี่หรือความทรงจำด้วยว่า อ๋อ เม็ดมะขามหวานอันนี้เนาะ เพื่อนคนนี้เขามีน้ำใจเอามาฝากเรานะ ป้าก็เลยนำมาเพื่อที่จะมาปลูกเอาพันธุ์นะคะ ปลูกเอาพันธุ์ ปลูกอย่างไรป้าก็ตรงนี้เลย ปลูก ปลูกแบบนี้แหละค่ะ เม็ดมะขามหวานนี่ หรือเม็ดมะขาม เปรี้ยวน่ะ เขาก็จะมีระยะเวลาของเขานะคะ จะหวังว่าเขาจะงอกเร็วก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขางอกช้าอยู่แล้วเม็ดมะขามเนี่ย ป้าก็จะเพาะแบบนี้ เพาะแบบไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะงอกเมื่อไหร่ แต่อย่างน้อยๆเราได้ลงดินแล้ว รดน้ำให้เขาแล้ว เขาจะงอกเมื่อไหร่ ก็ ปล่อยให้เป็นกาลเวลาของเขานะคะ แต่อย่างน้อยๆเราได้ลงมือทำวันนี้เราก็จะได้ เร็วกว่าที่เราจะไปหา เม็ดมาปลูกอะค่ะ อย่างน้อยๆเราลงมือทำแล้ว นะคะ อันนี้กระถางใหญ่เลย ป้าก็จะใส่สัก สักห้าเมล็ดเลยกระถางใหญ่แบบนี้เนาะ ใจจริงป้าอยากจะปลูกเป็นแถวเลยค่ะ เนี่ย ป้าอยากจะปลูกเป็นแถวๆเลยใส่กระถางกระถางไป แล้วถ้าเราทำสวนเนาะ ทำสวนประมาณถ้าไร่หนึ่งเราก็จะปลูกอ้อมๆเลยฝั่งหนึ่งป้าก็คิดว่าป้าจะปลูกมะขาม อีกฝั่งหนึ่งป้าก็จะปลูกขี้เหล็ก อีกฝั่งหนึ่งจะปลูกกระถิน เพื่ออะไรคะ ใบเขาเล็ก ป้าต้องการเอาเขามาทำปุ๋ย ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใบเขาเล็กเขาย่อยสลายไว ในโครงการในความคิดของป้า ป้าจะทำแบบนี้ค่ะ ป้าก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อะไรนะที่เราให้ได้ผลผลิตเร็ว หรือว่าย่อยสลายเร็ว ใบไม้เล็กๆนี่เองแหละค่ะ เราก็จะปลูกไว้ให้เป็นกำแพงสวนของเราเลยนะคะ ก็คือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็ข้างหน้าก็จะว่างใช่ไหมคะ แถบด้านหนึ่งเราก็จะเอามะขาม อีกด้านหนึ่งเราก็จะเอาขี้เหล็ก อีกด้านหนึ่งเราก็จะเอาเป็น เอ่อ ผักกระถิน ผักกระถิน แต่ทุกอย่างคือมีประโยชน์ทั้งหมด คือกระถินนี่เราก็เก็บยอดขายได้ ขี้เหล็กเราก็เก็บยอดขายได้ ส่วนใบมะขามเราก็ได้ร่มเงา เห็นไหมคะ เราจะปลูกแถบไหนก็ได้ แต่ แต่ตอนที่จะปลูกเราก็ต้องไปวางแผนอีกทีหนึ่ง ต้นมะขามก็เป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะ เขาก็ควรที่จะอยู่อีกแถบหนึ่ง แถบที่ต้านลมได้ สำหรับกระถินกับขี้เหล็กเราก็จะให้อยู่อีกฝั่งหนึ่งคนละฝั่ง เพื่อที่เราจะได้เก็บยอดมาต้มขายก็ได้ขี้เหล็กกระถินเราเก็บยอดมาขายเป็นกำก็ได้ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว แนวการคิดการลงมือทำแต่ขอให้เราคิดจะลงมือทำก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปป้ารองจนจบขอบคุณค่ะสวัสดี